พี่น้องครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่นัสเซอร์ ยีหมะครับ
อันนี้เหรอ ขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านนะครับขอบคุณน้องเกมสำหรับ ไมโครโฟน คารวะพี่น้องคปท.สปปส.พี่น้องกองทัพธรรมที่บริเวณ สะพานชมัยมรุเชฐแห่งนี้และ คารวะพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านครับ เมื่อคืนไม่ได้ขึ้นมา ทักทายกับพี่น้องทุกท่าน แต่ก็มีหลายท่านขึ้นมาทักทายพูดคุย ได้เล่าบรรยากาศสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันว่า เกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมก็นั่งฟังอยู่ข้างเวทีว่าเมื่อวาน นายกรัฐมนตรีของไทยที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน ได้ไปเยี่ยม จริงๆผมยังเรียกเขาว่านักโทษชายทักษิณนะไม่ใช่อดีตนักโทษนะถูกต้องไหมครับพี่น้อง ผมจะเรียกเขาว่านักโทษชายทักษิณจนกว่าเขาจะกลับเข้าไปในคุกหรือ จนผมลืมที่จะเรียกว่านักโทษนี่แหละผมจะเรียกคำนี้ เศรษฐาทวีสินไป พบ นักโทษชายทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าที่หลายคน บอกมาตลอดว่าหลังจากที่ได้ออกไปจากโรงพยาบาลตำรวจนั้น บ้านจันทร์ส่องหล้าแห่งนี้จะเป็นทำเนียบรัฐบาลแห่งที่สอง วันนี้ ก็เป็นจริงอีก นักข่าวสื่อมวลชน ให้ความสำคัญกับทำเนียบรัฐบาลที่อยู่ข้างหลังผมน้อยกว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วครับพี่น้อง นักข่าว ไปเฝ้าดูว่าใครจะไปเยี่ยมนักโทษชายทักษิณบ้าง เมื่อวานเศรษฐาทวีสินวันก่อนก็สมเด็จฮุนเซน เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อวานเศรษฐาทวีสินไปเจรจาต้าอวยอะไรกับอดีตนักโทษชายหรือนักโทษชายทักษิณชินวัตร บางคนบอกว่าเศรษฐาทวีสินเอารถประจำตำแหน่งที่ซื้อโดยงบภาษีของพี่น้องประชาชนไปเยี่ยมนักโทษชายได้อย่างไร ผมก็บอกว่าเขาก็คงอ้างที่จะ ใช้คำว่า มีธุระข้อราชการที่ต้องไปปรึกษาหารือ ก็ตามที่เราคาดการณ์กันครับ เราคาดการณ์กันว่าเมื่อนักโทษชายคนนี้ออกมาจาก การ อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ หรือได้รับการพักโทษนั้น เขาจะมีอิทธิพล เขาจะมีสิ่งที่สามารถบัญชาหรือสั่งการคนที่เกี่ยวข้องกับคณะรัฐบาลชุดนี้ มีน้องนักข่าวที่ผมสนิทชิดเชื้อเมื่อวาน แจ้งว่าไม่ใช่แค่ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเท่านั้นที่ไปเยี่ยมนักโทษชายทักษิณที่บ้านเมื่อวาน เขาบอกว่าบ้านของ นักโทษชายทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่านั้นมีด้วยกันหลายประตู เข้าได้หลายซอย เศรษฐาทวีสินหลอกนักข่าวด้วยการออกมาพบนักข่าวด้านหน้าว่ามีแค่คนเดียวไปพบ แต่จริงๆมีขบวนรถ มีขบวนผู้ที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยหลายท่าน ได้อ้อมไปด้านหลังเพื่อเข้าไปยังบ้านจันทร์สองล่าเพื่อไปพบพูดคุยปรึกษาหารือ เข้าใจว่าเมื่อวานอาจจะเป็นการพบของมวลสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคนที่มีอิทธิพลต่อรัฐบาลชุดนี้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะไปสืบให้เห็นว่า เมื่อวานมีการหารือ เมื่อวานมีการ พูดคุยข้อราชการเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งเมื่อกี้ ช่วงหัวค่ำที่คุณพิชิตขึ้นมาพูดหรือคุณตั้มบอกว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้า รัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชาจะปรึกษาหารือในนามคณะรัฐมนตรีร่วมที่จะไปประชุมที่ประเทศกัมพูชาอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาปรึกษาหารือเมื่อวาน อันนี้พี่น้องก็ต้องจับตามองว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากข้อหารือ ในการร่วมประชุมระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชานั้น จะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ชาติที่จะทำให้ชาติเสียหายหรือไม่ ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้พี่น้องฟังหลังจากที่ผมไม่ได้มาขึ้นเวทีเมื่อวานผมก็พยายามไปหาข้อมูลว่า ลำพังมีแต่พวกเราไหม ที่พูดถึงข้อกังวลว่าถ้านักโทษชายทักษิณชินวัตร ได้รับการพักโทษ จะมีอิทธิพล จะส่งผลต่อระบบการเมืองระบบการบริหารชาติบ้านเมืองหรือคณะรัฐบาลชุดนี้อย่างไร ก็มี นักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง กับการเมืองในภูมิภาคเอเชีย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยก็ให้ความเห็นต่อเรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจนะครับ ขออนุญาตใส่แว่นตาหน่อยนะครับ สำนักข่าวอัลจาซีรารายงานนะครับว่า รองศาสตราจารย์มาร์ค เอสโลแกน ภาควิชาสันติภาพและความขัดแย้ง มหาวิทยาลัย คันโซไซโกของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่า ในที่สุดแล้วทักษิณน่าจะกลับมาเกี่ยวข้องกับการเมืองไทยอีก ขณะนี้เขาได้รับอิสรภาพแล้ว เขาจะไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆของประเทศอย่างแน่นอน ซึ่งจะทำให้เกิดคำถามถึงความชอบธรรมของรัฐบาลเศรษฐาเนื่องจากทักษิณคือผู้ที่ควบคุมพรรคเพื่อไทยครับพี่น้อง นี่ไม่ใช่มีเฉพาะแค่คบท.และพี่น้องที่ขึ้นมาปราศัยบนเวทีเท่านั้นที่ตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้ นักวิชาการที่เขา เฝ้ามองการเมืองของประเทศไทย เฝ้ามอง การกลับมาของนักโทษชายทักษิณเขาก็ให้ความสำคัญว่า ไอ้ระบอบทักษิณ ที่ใครๆเรียกนั้นหรือนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรซึ่งปัจจุบัน เป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษนั้นเมื่อกลับมายังประเทศไทยแล้วนั้น เมื่อได้รับการพักโทษ จะมีอิทธิพล เหมือนเดิมหรือไม่ 3-4 วันที่ผ่านมา เราเห็นแล้วครับ ว่าอิทธิพลของนักโทษชายทักษิณคนนี้ ยังเหมือนเดิมและจะทวีความมีอิทธิพลมากยิ่งขึ้นครับพี่น้อง แต่เหนืออื่นใด ความมีอิทธิพลของนักโทษชายทักษิณ ต้องมีอิทธิพลบนผลประโยชน์ของประเทศชาติและบ้านเมืองถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไม่ใช่มีอิทธิพลหรือใช้อำนาจ นอกพรรคใช้อำนาจที่ตัวเอง เสมือนหนึ่งเป็นคนที่คุม บังเหียนพรรคเพื่อไทย มาบงการรัฐบาล มาบงการคณะรัฐมนตรีให้ทำในสิ่งที่พี่น้องประชาชน จะเกิดความเสียหายในอนาคต เมื่อกี้หลายคน พูดถึงเรื่องกรณีจะมีการเซ็นสัญญาหรือการพิจารณา MOU 43 หรือ MOU ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องจับตามองว่า หลังจากนี้ไป พื้นที่ทับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงาน จะเป็นสิ่งที่นักโทษชายทักษิณ ลงมากำกับลงมาดูแล ลงมาจัดการเรื่องนี้โดยตัวเองหรือไม่ เพราะว่าอะไรครับพี่น้อง เพราะว่า กระแสข่าวที่เกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งที่มันพูดก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่ในครั้งที่ผ่านมา พูดว่ามีกลุ่มทุนพลังงาน ที่วันนี้ถือว่าเป็นคนที่รวยอันดับต้นๆของประเทศและอันดับต้นๆของเอเชีย เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองหลายพรรคที่ร่วมรัฐบาลในขณะนี้ ไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยนะครับ กลุ่มทุนพลังงานหรือ นักลงทุนคนนี้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองหลายพรรคในคณะรัฐบาลชุดปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้ว การกอบโกยหรือการสร้างมูลค่าจากสิ่งที่ลงทุนไปให้กับพรรคการเมือง คือสิ่งที่เราต้องจับตาว่ากรณีพื้นที่ทับซ้อนกรณีพลังงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้น กลุ่มทุนกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์หรือไม่ เพราะหลายคนบอกว่า ก่อนหน้านี้นักโทษชายทักษิณชินวัตร จะเบนตัวเองจาก การเป็นกลุ่มทุนด้านการสื่อสาร มาทำเรื่องทุนพลังงาน เพราะในภูมิภาคนี้ต้องยอมรับว่า ในฝั่งประเทศไทย ที่ติดกับทะเลนั้น พลังงานที่ยังไม่ถูกนำมาใช้มีมูลค่ามหาศาล และนี่แหละคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องจับตามองเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาพูดถึงว่า จะเอาพลังงานมาใช้ จะเอาพลังงานมาให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์นั้น บางครั้งบางทีเรากลับไม่ได้ประโยชน์อย่างแท้จริง พี่น้องวันนี้ทราบกันดีว่าราคาน้ำมันที่เราใช้ราคาแก๊สที่เราใช้ เราไปอิงต่างประเทศใช่ไหมครับ เวลาเขาพูดว่า จะขึ้นราคาน้ำมัน ก็ไปอิงสิงคโปร์ถูกต้องไหมครับ เวลาเขาพูดว่าจะขึ้นราคาแก๊ส ก็ไปอิงกับซาอุแต่ว่าเวลาขุดที่ไหนครับ ขุดที่ประเทศไทย อันนี้แหละครับที่ผมกำลังจะบอกว่าแล้วคนไทยพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ในเรื่องนี้อย่างไร สุดท้ายแล้ว สมบัติของแผ่นดินสมบัติของพี่น้องประชาชนร่วมกันเนี่ย จะตกอยู่กับ นักการเมืองและกลุ่มทุนพลังงานเพียงไม่กี่คนเท่านั้นครับ เราพูดถึงการรักษากระบวนการยุติธรรมกรณีนักโทษชายทักษิณ เราพูดเพื่อให้เห็นว่าการเบี่ยงเบนประเด็นการเบี่ยงข้อกฎหมาย การทำสิ่งที่ใหญ่กรณีหลักนิติรัฐนิติธรรมคนเหล่านี้เขายังสามารถที่จะหลบหลีกเขายังสามารถที่จะทำให้ตัวเขาไม่สามารถที่จะติดคุกได้ เพราะฉะนั้นแล้วอีกหลายๆเรื่อง อีกหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนักการเมืองที่มีวิธีคิดมีวิธีจัดการมีวิธีโกงชาติโกงแผ่นดินครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องประชาชนไม่จับตา ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ให้ความสนใจ และเฝ้าระวัง นักการเมืองกลุ่มเหล่านี้ ที่รวมหัวกับกลุ่มทุนต่างๆ ก็จะสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติและบ้านเมืองในอนาคตอันใกล้อีกต่อไป มีอีกคนหนึ่งครับที่ผมจะยกตัวอย่างที่เขาก็พูดในเชิงการใช้อำนาจของนักโทษชายทักษิณก็คือ คนนี้เป็น สื่อมวลชนไทย บอกว่า คำถามคือทักษิณจะมีบทบาทใดต่อไปหากสุขภาพของเขาอำนวย เขาจะเป็นผู้ลงมือขับขี่เองและกำหนดทิศทางนโยบายของพรรคเพื่อไทยอย่างเปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์หรือไม่ ซึ่งจะทำให้เศรษฐาทวีสินดูเหมือนหุ่นเชิดหรือไม่ หรือเขาจะทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลังเหมือนเป็นผู้กำหนดตัวผู้นำและเป็นที่ปรึกษาสูงสุดของรัฐบาลพี่น้องคิดว่าคนแบบทักษิณชินวัตร จะทำตัวเงียบๆไหมครับ พี่น้องคิดว่าคนแบบทักษิณชินวัตร จะสั่งเศรษฐาทวีสินแบบเงียบๆหรือไม่ เมื่อวานเราก็เห็นแล้วว่า เศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นผู้นำของประเทศ ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของรัฐบาล ยังต้องก้มหัวเข้าไปหานักโทษชายทักษิณชินวัตรถึงบ้าน ลำพังเรื่องอื่นที่ต้องปรึกษาหารือ ลำพังเรื่องอื่นที่ต้องถามนักโทษชายทักษิณว่า กับกรณีนี้กับกรณีนั้นจะทำอย่างไรผมคิดว่าคนอย่างเศรษฐาทวีสิน ที่ตอนนี้หลายคนบอกว่า เป็นเหมือนหุ่นเชิดเป็นเหมือนนายกขัดตาทัพเป็นเหมือนนายกที่ เป็นรอไปก่อนนั้นจะต้องถามนักโทษชายทักษิณทุกเรื่องหรือไม่ครับพี่น้อง เศรษฐาทวีสิน จะแข่งข้อกับทักษิณไม่ได้ เพราะยังไม่รู้ว่าอนาคตตัวเองในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าจะเป็นเช่นไร เดือนพฤษภาที่จะถึงนี้ ถ้าสวหมดอำนาจ ถ้ามีการปรับคณะรัฐมนตรีใหม่หรือมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้น ก็ไม่รู้อนาคตว่าเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนนี้จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยต่อไปได้อีกหรือไม่ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วการที่เศรษฐาทวีสินต้องทำตามบัญชาต้องทำตามสิ่งที่นักโทษชายทักษิณ สั่งการหรือแนะนำเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อรักษาอำนาจ เพื่อรักษาสถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีของตัวเองให้ได้มากที่สุด บนความจริงที่ว่าเป็นแค่นายกหุ่นเชิดครับพี่น้องครับ ครับ ครับ ก็ตามรัฐธรรมนูญตามรัฐคำถามป้าถามว่า นักโทษชายทักษิณ เป็นนักโทษ สามารถที่จะบงการพรรคการเมืองได้หรือไม่ คือกฎหมายรัฐธรรมนูญกรณีพรรคการเมืองห้ามคนที่ไม่เป็นสมาชิกพรรค บงการสั่งการพรรคการเมือง อย่างผมนี่ พ้นโทษมายังไม่ถึง10 ปี ผมเพิ่งพ้นโทษมา6 ปี ผมยังเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้นะ ต้องพ้น10 ปีก่อนนะครับถึงจะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้ กฎหมายรัฐธรรมนูญให้สิทธิ์ผมได้แค่ไปลงเลือกตั้งเท่านั้นหมายถึงว่าไปเลือกตั้งณวันที่มีการเลือกตั้ง กฎหมายรัฐธรรมนูญห้ามคนที่เคย จะถูกจำคุกเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับการเมือง10 ปีหมายความตอนนี้นักโทษชายทักษิณถ้าว่ากันตามรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ แต่ เขาก็จะไปหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายว่า ไม่ได้เป็นการประชุมพรรค ไม่ได้เป็นการสั่งพรรค เป็นแค่มาเยี่ยมเยียนปรึกษาหารืออันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่กกต.และคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ต้องจัดการหรือตรวจสอบ หรือบันทึกเหตุการณ์ไว้ว่ากรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตรนั้นไปบงการสั่งการพรรคเพื่อไทยหรือไม่อย่างไรถึงสามารถที่จะนำเรื่องเสนอยุบพรรคได้ครับตอบคำถามป้านะครับ แต่คนอย่างทักษิณ เขากลัวกฎหมายไหมครับป้า สิ่งที่เขาทำมา6 เดือนที่ผ่านมาแสดงให้เห็นเลยว่าเขาไม่ยอมรับเขาไม่เคยกลัวกฎหมายไม่เคยเกรงกลัวเขาเย้ยอำนาจ เขาท้าทายกฎหมายด้วยซ้ำไป เพราะเขาคิดว่าทุกอย่างในประเทศไทย ทุกองค์กรในประเทศ ทุกหน่วยงาน เขาสามารถควบคุมและจัดการได้ นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับคนที่คิดแบบนี้ การที่เขาสามารถที่จะทำให้นักการเมือง รัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม พูดไปในทิศทางเดียวกับสิ่งที่ช่วยเหลือเขาได้ พูดเพื่อให้กฎระเบียบ กฎหมาย หรือกฎกระทรวงสามารถแก้ไขหรือทำให้ตัวเขาไม่ต้องนอนคุกได้นี่คือสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่า เขาสามารถสั่งได้ครับ ฉะนั้นแล้ว เราที่มาร่วมกันอยู่ณที่นี่และพี่น้องที่ติดตามอยู่ทางบ้าน เราเห็นแล้วว่า เราคงไม่สามารถที่จะให้ คน ที่เป็นแบบนักโทษชายทักษิณ มีจำนวนเพิ่มขึ้น หมายความว่า มีทักษิณหนึ่งแล้วต้องไม่มีทักษิณสองถูกต้องไหมครับ ต้องไม่มีน้องสาวตามมา ต้องไม่มีข้าราชการหรือนักการเมืองที่ตั้งใจทุจริตคอร์รัปชัน แล้วใช้ข้อกฎหมายใช้กฎเกณฑ์ระเบียบ ของกฎกระทรวงต่างๆมาทำให้ตัวเองไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว เมื่อตัวเองถูกตัดสินพิพากษาว่าทุจริตคอร์รัปชันอันนี้มันเป็นสิ่งที่เสียหายกับประเทศชาติบ้านเมืองครับพี่น้อง เพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาเราจับผิดนักการเมืองว่านักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันกว่าเราจะตั้งเรื่อง กว่าศาลจะตัดสิน กว่าจะมีคำพิพากษาให้จำคุกมันต้องมีระยะเวลาและขั้นตอนมากมาย กว่าทักษิณจะถูกตัดสินจำคุกใช้เวลาหลายปี แต่เมื่อกลับมารับคำพิพากษา ผลที่ได้คือไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวอันนี้คือความเสียหายของประเทศชาติและบ้านเมือง หลายคนบอกว่าประชาชนเหนื่อยเปล่า เอานักโทษขออภัยครับเอาคนทุจริตคอร์รัปชัน เอาคนที่โกงชาติโกงแผ่นดินโกงภาษีประชาชน มาเข้าสู่กระบวนการให้ศาลพิพากษาตัดสินสุดท้ายคำตัดสินของศาล กลับไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่า ระเบียบและกฎเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์ถูกต้องไหมครับ วันนี้ สิ่งที่เราพูดกรณีทักษิณมันเลยจาก ที่เราบอกว่าต้องเอาทักษิณกลับคุก แต่มันไม่เลยตรงสิ่งที่พวกเรากำลังเคลื่อนไหวก็คือ ต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องกับนักโทษชายทักษิณเข้าคุกแทนครับพี่น้อง กระบวนการของปปช.ก็ต้องทำไป สิ่งที่เราไปตรวจสอบปปช.ไปทวงถามปปช.ก็ต้อง ติดตามตรวจสอบกันต่อไป ล่าสุด เมื่อวานซืน ที่มีกรมคุมประพฤติ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานใหม่ในกระทรวงยุติธรรมที่กำลังทำหน้าที่ผิดไปจากระเบียบแบบแผนปกติ กรณีที่ ไปแจ้ง ไปหานักโทษชายทักษิณโดยที่จริงๆแล้วนักโทษหรือผู้ได้รับการพักโทษต้องเป็นคนไปติดต่อไปหาไปพบข้าราชการหรือคนที่เกี่ยวข้องกับการ คุมประพฤติ อาทิตย์ที่จะถึงนี้พรุ่งนี้เป็นวันหยุด อาทิตย์ที่จะถึงนี้เราคงต้องไปออกกำลังกายที่กรมคุมประพฤติสักวันไหมครับพี่น้อง ไปบอกให้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ไปบอกว่าให้ทำตามระเบียบแบบแผน ทำตามกฎเกณฑ์ของกรมคุมประพฤติ อย่าทำตัวกลัวอำนาจนักโทษชายทักษิณชินวัตรให้มันมาก อย่าทำตัวพินอบพิเทาต่อนักโทษชายทักษิณนักโทษที่ทุจริตคอร์รัปชัน ต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง ไม่ฉะนั้นแล้วพวกคุณเองจะโดนอาญาโดนจำคุกเองถูกต้องไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองประสานงานดูว่า วันอังคารหรือวันพุธเราอาจจะไปที่กรมคุมประพฤติ เราก็นั่งรถกันไปเหมือนเดิม ไปเพื่อไป ยื่นหนังสือทวงถามถึง พฤติกรรมถึงรูปแบบแบบแผนของกรมคุมประพฤติว่าหลังจากนี้ไปคุณยังจะปฏิบัติต่อนักโทษชายทักษิณเหมือน 3-4 วันที่แล้วที่คุณต้องไปหานักโทษแทนที่จะให้นักโทษมาพบพวกคุณที่สำนักงานคุมประพฤติ สำหรับคืนนี้ ผมก็มา พบกับพี่น้องเพื่อนำข้อมูล มา อัปเดตหรือว่ามา แจ้งให้พี่น้องทราบ ประมาณนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีผู้ปราศัยอีก 2-3 ท่านรวมทั้งวงดนตรี ที่ ยังต้องขับกล่อมกับให้พี่น้องได้ เต้นออกกำลังกายกันนะครับ ก็พรุ่งนี้ เป็นวันหยุดขอให้พี่น้อง จงรักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ถือว่า เขาเรียกอะไรหวัดเยอะนะครับพวกเราก็รักษาสุขภาพผมก็ยังถือว่ายังไม่หายดีแต่ก็พยายามที่จะมาพบกับพี่น้อง ให้บ่อยที่สุดนะครับ ก็สำหรับคืนนี้ ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ